ครับนี่ครับเพื่อนๆปัญหาที่ผมเจอตอนนี้นะครับก็คือตรงนี้เดี๋ยวเพื่อนๆมาดูพร้อมกันกับผมเลยครับอันนี้เป็นประปาหมู่บ้านนะครับอันนี้ใสขึ้นนะครับอันนี้เหลืองนะครับหลังจากที่ผมติดเครื่องกรองน้ำนะครับได้1คืนนะครับเพื่อนๆก็เกิดปัญหาแล้วนะครับก็คือนะครับนี่นะครับเพื่อนๆจำไส้กรองตัวนี้ได้ไหมครับตัวแรกนะครับที่ปกตินะครับสีขาวๆครับนี่นะครับเพื่อนๆหลังจากที่ติดกรองเพิ่มไปนะครับ 3-4 วันนะครับน้ำก็ยังไหลอยู่นะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆช่างสามัญประจำบ้านทุกคนคลิปนี้นะครับผมก็จะมาติดตั้งเครื่องกรองน้ำด้วยตัวเองให้เพื่อนๆได้ดูเป็นแนวทางกันนะครับผมก่อนที่จะไปดูผมก็ขอหัวใจคนละ1ดวงพร้อมกับคอมเมนต์บอกว่าทำไมถึงชอบดูมิสเตอร์ปุ้ยเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับครับเพื่อนๆนี่นะครับผมได้ทำการสั่งซื้อเครื่องกรองน้ำมาแล้วนะครับเป็นเครื่องกรองแบบ3ขั้นตอนนะครับเพื่อนๆเป็นขนาด20นิ้วนะครับตัวนี้ใหญ่อยู่นะครับเป็นเครื่องกรองน้ำใช้นะครับตัวนี้เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูนะครับ นี่นะครับ ขนาดกระบอกนะครับ20นิ้วนะครับ3กระบอกมาพร้อมไส้กรองนะครับทั้งหมด3อันนะครับเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูนะครับว่ามีไส้กรองอะไรบ้างครับเพื่อนๆเรามาดูไส้กรองตัวแรกกันนะครับผมเป็นกรอง PP นะครับ PP นะครับก็คือไส้กรองที่ทำมาจากเส้นใยโพลีนะครับเพื่อนๆก็เอาไว้กรองพวกฝุ่นผงต่างๆนะครับเพื่อนๆตัวที่2นะครับจะเป็นไส้กรองเรซินนะครับจะช่วยในการลดปริมาณหินปูนนะครับผมช่วยให้น้ำไม่กระด้างนะครับแล้วก็ไส้กรองตัวสุดท้ายนะครับเพื่อนๆจะเป็นไส้กรองคาร์บอนนะครับโดยคุณสมบัติของคาร์บอนนะครับก็จะดูดซับพวกกลิ่นพวกสีพวกสารเคมีต่างๆนะครับเพื่อนๆก็มีอยู่3ไส้นะครับก็โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มการติดตั้งนะครับผมเหตุผลที่ผมจะติดตั้งเครื่องกรองนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับเพื่อนๆครับนี่ครับเพื่อนๆปัญหาที่ผมเจอตอนนี้นะครับก็คือตรงนี้เดี๋ยวเพื่อนๆมาดูพร้อมกันกับผมเลยครับนี่นะครับอันนี้แก้วเปล่าๆนะครับอันนี้เป็นประปาหมู่บ้านนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับเพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่าน้ำนะครับไม่ค่อยใสเท่าไหร่เหมือนมีฝุ่นนะครับแล้วก็เหลืองๆนะครับและผลที่ตามมานะครับเพื่อนๆเครื่องซักผ้านะครับกรองน้ำเข้านะครับจะอุดตันไวมากนะครับแล้วก็เสื้อผ้าขาวนะครับเพื่อเราซักแล้วนะครับก็จะเหลืองๆนะครับ เดี๋ยวผมจะตั้งทิ้งไว้แล้วมาดูกันนะครับว่าจะเกิดอะไรเนี่ยนะครับเพื่อนๆดูก็รู้นะครับมองด้วยตาก็รู้เลยนะครับว่ามันเหลืองนะครับผมจะติดตั้งเครื่องกรองแล้วก็มาดูกันนะครับว่าหลังจากติดตั้งเครื่องกรองแล้วน้ำจะเป็นอย่างไรนะครับก็เดี๋ยวผมจะติดตั้งไว้บริเวณผนังด้านนอกบ้านนี่นะครับเพื่อนๆเรามาดูก่อนนะครับว่าอุปกรณ์ที่ให้มามีอะไรนะครับอันนี้เป็นขาครับเดี๋ยวเรามาประกอบไส้กรองกันก่อนนะครับผมโดยที่ไส้กรองตัวที่1นะครับจะเป็นไส้ PP ตัวนี้นะครับเดี๋ยวเรามาประกอบกันแกะออก ใส่เข้าไปนะครับในกระบอก นะครับแล้วก็ใส่ตัวนี้นะครับ ไว้ โอเคนะครับ แบบนี้เรียงลำดับไว้ก่อนนะครับ1 2 3นะครับไส้ต่อไปนะครับจะเป็นเรซินนะครับไส้กรองเรซินตัวนี้นะครับข้างในนี้นะครับก็จะมี เรซินอยู่เอากระบอกมาครับ ใส่ลงไปในกระบอกนะครับเพื่อนๆใส่ตัวนี้เหมือนกันครับ นี่ครับ ตัวที่2นะครับไส้กรองเรซินนะครับตัวสุดท้ายนะครับก็เป็นไส้กรองคาร์บอนนะครับเพื่อนๆ ใส่ ตัวนี้เหมือนกัน เรียบร้อยนะครับต่อไปเรามาดูตรงนี้นะครับเพื่อนๆลำดับ 1 2 3 ดูตรงไหนนะครับผมก็ให้เพื่อนๆสังเกตตรงนี้นะครับเขาจะมีบอกไว้นะครับว่า in นะครับแล้วก็ out นะครับผมไส้กรองที่ 1 ก็จาก in นะครับ 1 2 3 เรียงลำดับเลยครับเพื่อนๆอย่าลืมใส่ยางนะครับที่ตัวกระบอกไส้กรองด้วยนะครับนี่นะครับมันจะมีลูกยางใส่ลูกยางไว้เพื่อความชัวร์นะครับผมจะใช้เทปพันเกลียวประปานะครับพันเกลียวไว้ด้วยนะครับผม นะครับ เพื่อความชัวร์นะครับผมก็จะพันไว้ครับเราก็มาไล่ลำดับเลยนะครับไส้ที่1นะครับ ที่เรียงไว้นะครับก็อย่าสลับกันนะครับเพื่อนๆหมุนเข้าไปนะครับ ก็จะมีอุปกรณ์นะครับมาให้ เราขันไส้กรอง นะครับให้แน่นนะครับไส้ต่อไปนะครับไส้ที่2นี่นะครับผมเรียงไว้แล้วนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆต้องเรียงไว้ดีๆนะครับเดี๋ยวสลับ ไส้กัน เรียบร้อยนะครับต่อไปเดี๋ยวเรามาใส่ขายึดกันนะครับ ครับเรียบร้อยครับเพื่อนๆ3จุดนะครับก็เดี๋ยวมาวัดจุดยึดกันนะครับเพื่อนๆโดยบริเวณที่ผมจะยึดนะครับก็จะเป็นตรงบริเวณทับหลังนะครับเพราะว่าถ้าเกิดยึดตรงบล็อกนะครับอิฐบล็อกนะครับเดี๋ยวเจาะไปจะทะลุนะครับถ้าเกิดเราเจาะยึดตรงนี้นะครับตรงทับหลังนี้ก็จะแน่นหนาดีนะครับเพื่อนๆก็เดี๋ยวมาวัดนะครับ ถ่ายระดับก่อนนะครับก็ให้ได้ระดับหน่อยนะครับเพื่อนๆ ขีดเส้นไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะทำการ mark นะครับจุดเจาะ นะครับเดี๋ยวผมจะทำการ mark ไว้ก่อนนะครับ โอเคนะครับได้จุดแล้วนะครับผมก็จะทำการเจาะนะครับเพื่อฝังพุก ยิงสกรูเรียบร้อยก็ยกมาแขวนเลยครับเพื่อนๆยกมาเลยนะครับนี่ แขวนเสร็จแล้วก็ยึดเข้าไปนะครับให้สุด เรียบร้อยนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับก็จะมาต่อท่อแล้วนะครับเพื่อนๆ ครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะทำการตัดบริเวณนี้นะครับเป็นท่อน้ำประปานะครับตัดแล้วก็ต่อขึ้นมานะครับเข้าตรงน้ำเข้าตรงนี้นะครับโดยนะครับตรงนี้จะเป็นท่อ6หุ่นนะครับผมจะจำเป็นต้องลดนะครับเพราะว่าตัวทางน้ำเข้านะเป็น4หุ่นนะครับแล้วก็ออกครับก็จะทำการลด6มา4นะครับแล้วก็ออกจาก4นะครับไป6เหมือนเดิมนะครับ นี่ครับเพื่อนๆก็ผมจะใส่ข้องอขึ้นมา แล้วก็ มาประมาณนี้นะครับแต่เดี๋ยวผมจะตัดตรงนี้นะครับเพื่อใส่บอลวาล์วด้วยนะครับ ตอนใส่บอลวาล์วนะครับเราก็ทำการเปิดด้วยนะครับเพื่อเวลากดลงไปนะครับอากาศจะได้ไม่ดันนะครับ ครับเรียบร้อยครับเพื่อนๆตรงนี้นะครับสำหรับทางน้ำเข้านะครับผมต่อไปนะครับทางน้ำออกผมก็จะต่อไว้แบบนี้ก่อนนะครับเปิดน้ำเข้าระบบนะครับเพื่อล้างไส้กรองประมาณสักถึง15นาทีนะครับเพื่อทำการล้างไส้กรอง ออกก่อนนะครับเพื่อนๆแล้วค่อยนำมาต่อนะครับตอนนี้เพื่อนๆน้ำก็มาในระบบแล้วนะครับได้ยินเสียงน้ำไหมครับ เดี๋ยวค่อยดูนะครับ อันนี้น่าจะมาท่อที่2แล้วนะครับกระบอกที่2นะครับ คอยฟังเสียง มากระบอกที่3แล้วครับ เดี๋ยวถ้าล้นนี่เราก็จะออกนี่นะครับ มาแล้วนะครับ นี่นะครับ ต้องปล่อยทิ้งไว้ก่อนนะครับเพื่อนๆเพื่อล้างไส้กรองนะครับผมประมาณสัก10 ถึง 15 นาทีนะครับครับเพื่อนๆตอนนี้ผมก็เปิดนะครับน้ำทิ้งไว้ประมาณ15 นาทีนะครับได้แล้วนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะทำการปิดวาล์วแล้วก็ต่อท่อนะครับแล้วไปดูนะครับเปรียบเทียบกันระหว่างน้ำก่อนกรองแล้วก็หลังกรองนะครับจะเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวผมปิดวาล์วก่อนนะครับผม นี่นะครับผมทำการต่อท่อเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวไปดูน้ำที่ก๊อกกันนะครับเพื่อนๆตอนนี้ผมจะเก็บตัวอย่างน้ำให้เพื่อนๆดูอีกครั้งนะครับหลังกรองนะครับเดี๋ยวผมจะทำการเปิดก๊อกทิ้งไว้เหมือนเดิมประมาณ5นาทีนะครับเพราะว่าตรงนี้นะครับต่อมาใหม่นะครับ แล้วก็อาจจะมีน้ำค้างท่ออยู่นะครับเดี๋ยวปล่อยทิ้งก่อนนะครับประมาณ5นาที เดี๋ยวจะมากรอกใส่ขวดให้เพื่อนๆเดี๋ยวผมจะทำการกรอกใส่แก้วให้เพื่อนๆดูนะครับเดี๋ยวปล่อยให้น้ำ ทิ้งสัก5นาทีก่อนนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็น่าจะได้เวลาแล้วนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะลองเก็บตัวอย่างน้ำให้เพื่อนๆดูนะอันนี้คือกรองแล้วนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวไปเทียบกันกับของเก่านะครับ นี่ ดูนะครับเพื่อนๆเห็นได้ชัดเลยนะครับ เหลืองนะครับ ใสขึ้นนะครับ อันนี้เหลืองๆนะครับอันนี้สีใสๆนี่นะครับเพื่อนๆอันนี้ใสขึ้นนะครับอันนี้เหลืองนะครับอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับเพื่อนๆหลังจากที่ผมติดเครื่องกรองน้ำนะครับได้1คืนนะครับเพื่อนๆก็เกิดปัญหาแล้วนะครับก็คือนะครับนี่นะครับเพื่อนๆจำไส้กรองตัวนี้ได้ไหมครับตัวแรกนะครับที่ปกตินะครับสีขาวๆนะครับตอนนี้ตันแล้วนะครับเพื่อนๆผมก็เลยต้องถอดนะครับออกก่อนทั้ง3ตัวนะครับระหว่างที่ผมรอนะครับที่จะสั่งตัวกรองหยาบนะครับเพื่อนๆเอามากรองก่อนที่จะให้น้ำนะครับเข้าไปในเครื่องกรองนะครับผมเพื่อช่วยลดพวกตะกอนนะครับพวกฝุ่นต่างๆนะครับที่จะเข้าไปในระบบกรองน้ำนะครับผมตัวนี้ดูครับตันแล้วนะครับผมลองล้างแล้วก็ลองใส่เข้าไปแป๊บเดียวก็ตันอีกนะครับเพื่อนๆเพราะว่าฝุ่นมันเยอะนะครับดูครับเพื่อนๆตอนนี้ไส้กรองหยาบนะครับ กรองตะกอนก็มาถึงแล้วนะครับเพื่อนๆก็จะเป็นไส้กรองลักษณะนี้นะครับ ถอดออกล้างได้นะครับตรงนี้ที่แรกนะครับผมว่าจะทำการติดตั้งบริเวณตรงนี้นะครับตัดแล้วต่อนะครับก็คิดไปคิดมานะครับถ้าเกิดติดตรงนี้นะครับ จะต้องตัดต่อเสียข้อต่ออีกหลายอันนะครับเพื่อนๆผมจะใช้วิธีการครับไปต่อหลังมิเตอร์เอานะครับก็ใช้แค่ตัวต่อตรงเกลียวนอกนะครับ2ตัว นี่นะครับก็จะมีสัญลักษณ์ลูกศรบอกนะครับน้ำเข้าน้ำออก ครับเรียบร้อยเดี๋ยวรอกาวแห้งสักครู่นะครับแล้วค่อยเปิดวาล์วน้ำครับเพื่อนๆระหว่างที่รอกาวนะครับแห้งเดี๋ยวผมจะทำการใส่ไส้กรอง ก็ล้างนิดนึงนะครับเพื่อนๆเพราะว่าใช้มา 2-3 วันแล้วนะครับ โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมไปเปิดวาล์วนะครับกับเดี๋ยวเปิดวาล์วนะครับเพื่อนๆแล้วมาดูในกรองนี้ แล้วก็มาเดินระบบกันเลยครับผมก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าหลังจากนี้นะครับจะอยู่ได้กี่วันกี่คืนนะครับเดี๋ยวผมจะมารายงานผลอีกทีนะครับเพื่อนๆนี่นะครับเพื่อนๆหลังจากที่ติดกรองเพิ่มไปนะครับ 3-4 วันนะครับน้ำก็ยังไหลอยู่นะครับไม่อุดตันนะครับผมครับเพื่อนๆตอนนี้ก็นะครับตะกอนกับฝุ่นเต็มแล้วนะครับเดี๋ยวจะทำการถอดออกมาล้างนะครับ นี่นะครับเต็มเลย เห็นไหมครับ เดี๋ยวเราล้างออกนะครับแล้วก็ใส่เข้าไปใหม่ ก็ใช้แปรงสีฟันนะครับขัดนี่ครับเพื่อนๆก็ล้างออกนะครับให้ใหม่สะอาดแบบนี้นะครับหลังจากที่ผมติดตั้งไปประมาณสัก3วันนะครับก็อย่างที่เห็นครับก็เดี๋ยวล้างแล้วก็ใส่ใหม่ก็ใช้งานได้นะครับนี่ครับเพื่อนๆ ก็กลับมาใสอีกแล้วนะครับก็กรองฝุ่นกรองตะกอนเหมือนเดิมเดี๋ยวผมจะถอดไส้กรองให้ดูนะครับหลังจากเปลี่ยนไปได้4คืนนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนี่ครับเพื่อนๆสภาพนะครับก็ประมาณนี้แต่ตัวนี้นะครับยังไม่ตันนะครับเรายังสามารถใช้ได้อยู่น้ำยังไหลอยู่นะครับเพื่อนๆก็ล้าง ตัวนี้ยังใช้ได้นะครับยังไม่ตันนะครับไม่เหมือนกับตอนแรกนะครับที่ตั้งใหม่ๆนะครับคืนเดียวตันนะครับล้างก็ไม่ไหลตัวนี้ยังไหลอยู่นะครับล้างได้นะครับถ้าเกิดผมไม่ติดตั้งตัวนี้เข้าไปเพิ่มนะครับก็เรียบร้อยนะครับคงจะคืนเดียวก็ตันอีกแล้วนะครับดูจากสภาพไส้กรองที่ผมล้างให้เพื่อนๆดูตอนแรกครับเพื่อนๆหลังจากที่ผมเพิ่มนะครับตัวไส้กรองกรองตะกอนแล้วก็ฝุ่นเข้าไปนะครับก็ทำให้อายุของไส้กรองตัวแรกของผมนะครับนานขึ้นนะครับหลังจากก่อนหน้านี้นะครับผมที่ผมติดตั้งใหม่ๆนะครับใส่ได้คืนเดียวนะครับก็ตันนะครับล้างเท่าไหร่นะครับก็ใช้งานไม่ได้นะครับผมแต่ตอนนี้นะครับไส้กรองที่เปลี่ยนใหม่เข้าไปนะครับตอนนี้ก็4คืนแล้วนะครับผมก็ยังใช้งานได้นะครับอาจจะมีไหลช้าบ้างนะครับก็ออกถอดออกมาล้างแล้วก็ใส่เข้าไปใหม่นะครับก็ยังไหลอยู่นะครับก็ถือว่าเป็นการยืดอายุไส้กรองนะครับผมก็อายุน่าจะอยู่ประมาณสักอาทิตย์2อาทิตย์นะครับก็ควรจะเปลี่ยนใหม่นะครับเพื่อนๆเพราะว่าไส้กรองตัวนี้นะครับผมได้ทำการสั่งมาเก็บไว้นะครับ3อันนะครับประมาณ100นะครับเพื่อนๆก็ถ้าไม่ได้ซีเรียสอะไรก็เปลี่ยนบ่อยๆเอานะครับสัก2อาทิตย์ครั้งหรือว่าอาทิตย์ละครั้งนะครับเพื่อจะได้น้ำที่สะอาดขึ้นนะครับแต่นะครับแนะนำว่าบ้านเพื่อนๆนะครับควรที่จะมีถังเก็บน้ำนะครับเพื่อเวลากรองแล้วก็เก็บใส่ถังไว้นะครับมีปั๊มดูดออกไปจะดีกว่านะครับเพราะว่าเกิดเราต่อตรงใช้เลยนะครับเพื่อนๆแรงดันน้ำนะครับเบานะครับผมแล้วก็ไหลช้าบางทีนะครับผมเปิดใช้พร้อมๆกันหลายๆก๊อกหรือว่าซักผ้าพร้อมๆกันหลายเครื่องนะครับมันก็ทำให้ไหลไม่ทันนะครับรู้สึกหงุดหงิดนะครับทางที่ดี ควรจะมีถังเก็บน้ำนะครับแล้วก็ปั๊มน้ำแบบนั้นนะครับจะดีที่สุดนะครับผมหากเพื่อนๆไม่ซีเรียสอะไรนะครับก็ใช้แบบนี้แบบผมก็ได้นะครับผมแต่อนาคตต่อไปอาจจะเพิ่มถังก็ได้แต่ตอนนี้นะครับก็ใช้แบบนี้ไปก่อนนะครับผมสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่สนใจเครื่องกรองน้ำแบบ3ขั้นตอนแบบนี้นะครับแล้วก็ตัวกรองตะกอนตัวนี้นะครับควรที่จะใส่พร้อมกันนะครับเดี๋ยวผมจะแนบพิกัดไว้ในรายละเอียดของคลิปวิดีโอนี้นะครับเพื่อนๆสามารถดูคลิปวิดีโออื่นๆของผมได้ที่ด้านข้างตรงนี้ได้เลยครับผมส่วนเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ยังไม่กดติดตามนะครับก็สามารถกดติดตามได้ที่โลโก้กลมๆตรงนี้ได้เลยครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ